เมาให้แซ่ดดาราตัวแม่งานหดเงินหายดอดกินข้าวกับนักการเมือง ชาวเน็ตไม่เคยได้พักสมองกันจริงๆเพราะล่าสุดเพจจอมเผือกเจ๊มอย108มีการบ้านข้อใหม่มาให้ลูกเพจได้ตามเผือกตามเดากันอีกแล้วกับประเด็นของดาราสาวตัวมัมตัวแม่คนหนึ่ง ที่แอบรับงานกินข้าวที่ไม่ธรรมดาเจ๊มอยระบุว่าเงินเอาไปจ่ายค่าศาลหมดแน่งานละครแม่ก็ไม่ค่อยมี ไม่แปลกที่จะรับงานกินข้าวกับนักการเมืองแค่กินข้าวจริงๆนะอยากไปกินด้วยจังหนูหิว กินข้าวเท่ากับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีกพิมเมียธนายกกี้งานนี้ชาวเน็ตหลายคนแห่คอมเมนต์หย่อนคำใบ้ให้เดาให้ส่องกันเพียบไม่ว่าจะเป็นเขาจะรับกินข้าว กินอะไรก็ให้เขาทำไปเถอะอย่างน้อยเขาก็ดิ้นรนช่วยเหลือตัวเองคนอื่นใครจะมาช่วย นอกจากวิจารณ์ไปวันๆโจทย์คือขึ้นศาลอยู่ตอนนี้งานละครไม่ค่อยมีอีเจเรียกแม่ ต้องมีคดีเยอะสินะถึงต้องจ่ายค่าฟ้องร้องโดนคดีทั้งบ้านน้องสีชมพูปะ ใช่คนที่เป็นข่าวกับ Forex 3D หรอเปล่าแต่ก่อนนางก็ไปนะ รู้เลยว่าใครก็ทั้งบ้านโดนคดีกันหมดย่อมใช้เงินในการต่อสู้เยอะเลยล่ะครับ